ลงมาจากด้านบนน้ำตกเหวสุวัตจากจุดชมวิวด้านบนจะลงมาด้านล่าง ทางลงเผอิญเจอน้ำตกอันน้อยๆอันนี้ครับ เลยตั้งชื่อว่าน้ำตกอ้นพบเพราะว่าเพิ่งพบเมื่อกี้ไม่รู้ใครเจอก่อนแต่ผมพบอ่ะเลยตั้งชื่อว่าอ้นพบ อันนี้คล้ายๆกับที่บนภูกระดึงโผนพบ อีกหน่อยมันคงใหญ่อะ น้ำสายน้อยๆรวมกันก็มีประโยชน์เหมือนสายใหญ่ๆได้ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าไปดูน้ำตก ตอนนี้ก็ลงมาอยู่ข้างล่างของน้ำตกเหวสุวัตแล้วก็ทางเดินจากบันไดลงมาก็เงียบแล้วเจอผีเสื้ออยู่ฝูงนึง พันอะไรไม่รู้ดูไม่เป็น นี่ตะกี้เห็นผีเสื้อยังครับ เห็นเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปเอา เดินต่อไป ไปดูน้ำตก น้ำอาจจะขุ่นไปหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเรามาวันที่ 3 เดือนสิงหาวันเสาร์พอดี น้ำเยอะมาก กลิ่น แรงด้วย ว่าจะให้สาลงไปว่ายอยู่ ดูครับไปดูครับไปชมน้ำตกไกลๆครับ มีละอองน้ำกระเซ็นมาเยอะแยะมากมาย แต่คราวนี้ใครจะลงเล่นน้ำตอนนี้ <laughs> เล่นน้ำ เดี๋ยว จะพาไปเที่ยวน้ำตก ผากล้วยไม้อยู่บริเวณลานกางเต็นท์ผากล้วยไม้ครับ ก็ระยะทางในการเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติประมาณ3 กิโลเมตรเดินเข้าไป เหตุที่ว่าเขาเรียกว่าตรงนี้เป็นน้ำตกผากล้วยไม้เพราะว่าเมื่อก่อนมีกล้วยไม้นานาชนิดขึ้นเยอะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ ถูกทำลายลงไปเยอะจากนักท่องเที่ยวเอากลับบ้านมั่งอะไรมั่ง ทางเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็ มีเพาะพันธุ์ขึ้นมาเพื่อที่จะมาปลูกเสริม จะเป็นไงเดี๋ยวเรา ตามไปดูกันข้างในดีกว่า ไปด้วยกันกับ Navigator ครับ ตามมาครับตามมาครับ ทางอาจจะลำบากนิดนึง ข้ามมาครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงแยก ข้ามลงห้วยเล็กๆเรียกห้วยไหม ห้วยผมไม่รู้นะมันเป็น น้ำใสมาจากด้านบนผมว่าเราได้ยินเสียงน้ำตกจากด้านนี้ ไม่น่าจะใช่ผากล้วยไม้แต่ว่า อาจจะเป็นชั้นเล็กๆเราเข้าไปดูกันดีกว่า
ทางค่อนข้างจะ
น้ำค่อนข้างจะ
แรงนิดนึง ที่จริงไม่ควรใส่กางเกงยีนมาเดินป่าครับ
โคตรเมื่อยเลย ธรรมชาติ ลำธารสายน้อยๆไหลรวมบรรจบกันเป็นลำธารสายใหญ่ต่อไปหล่อเลี้ยงคนที่อยู่เบื้องล่าง โอ้โห ไปครับเราไปกันต่อดีกว่า เรากลับมาแล้วครับแล้ว คราวนี้เราไปดูน้ำตกผากล้วยไม้ ระยะทางจาก ลานกลางเต็นท์ก็ กิโลไม่ได้อ่านป้าย <laughs> 3ถ้าจำไม่ผิด1 กิโลหรือ3ไม่รู้อะ
มัวและ
เรื่อยๆมันตรงนี้มัน พอผ่านน้ำตกผากล้วยไม้แล้วทะลุน้ำตกเหวสุวัตได้ ถ้าจะไม่ผิดน่าสัก3 กิโล เส้นทางนี้มีจระเข้ด้วยนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ายังจะมีอยู่หรือเปล่า ก็ลอง ตรงไปเรื่อย
แล้วพูดทำไมเนี่ย
ไปแบบเงียบๆไม่เจอจระเข้ ไม่เจอจระเข้เจอที่เรายังดี หลังจากเดินมาพักหนึ่งก็ เราออกนอกเส้นทางมันมีทางเดินแหละเราก็มุดออกมาหน่อยนึงก็จะมายืนที่แก่งหินตรงนี้เราก็ สามารถที่จะมาชม ลำธารที่ว่าเหมือนกับการ ล่องแก่งแถวนครนายกอ่ะ เพราะว่าน้ำมันจะเชี่ยวเชี่ยวแล้วมีหินเยอะ ถ้ามาไม่ใช่ช่วงหน้าฝนเป็นหน้าหนาวหรือหน้าร้อนนี่น้ำจะน้อยกว่านี้ก็เลยจะได้ เยอะหน่อย ตอนนี้ลำธารเรา ทางเดินเรากลายเป็นลำธารเรียบร้อยแล้วครับ น้ำตกผากล้วยไม้50 เมตรครับ ในที่สุดเราก็ มาถึงน้ำตกผากล้วยไม้แล้วครับเราเดินมา ใช้เวลาประมาณ เราออกมาประมาณ 8 โมงใช้เวลา 45 นาทีก็ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างใน
ไปไม่ได้อ่ะ โอ้ หนทางลำบากมาก
หลังจากป้ายลงมาประมาณ 50 เมตรเราก็ มายืนอยู่หน้า น้ำตกผากล้วยไม้แล้วเบื้องหน้าของเราก็คือน้ำตกผากล้วยไม้ ก็ดูต้นไม้ที่ล้มขวางหน้าแถวนี้ก็จะมี กล้วยไม้ป่าเยอะ กว่าเมื่อก่อนที่มา 3-4 ปีที่แล้วก็น้อยกว่านี้เจ้าหน้าที่เขาอาจจะ มาปลูกเพิ่ม น้ำไหลออกมา รอบทิศรอบทางของเราเลยครับ เลย ไม่อยากจะเข้าไปใกล้ไปมากกว่านี้มันก็จะเสี่ยงอันตรายเกินไป ยาวลง ไหลลงไปเรื่อยๆจน รู้สึกก็ไปจนถึงน้ำตกเหวสุวัต
ต่อไปเป็นวิชาลูกเสือครับ ลูกเสือเนตรนารีการทรงตัวบนคานไม้สูงครับ คุณเยาวรากำลังเดิน
ไม่กล้า ขอกลับมาด้วย ไม่กล้าไปอ่ะ ไปขอกลับก่อน
เดินมาจะครึ่งทางอยู่แล้วก็เหลือครึ่งจะกลับไปทำไม
ไม่กล้าไปอ่ะ
มาสิ
ถ่ายไฟดิ ถ่ายไหม
นี่ถ่ายใหม่แล้ว ลมพัดครับลมพัดลมพัดไหว หลังจาก ออกจาก น้ำตกผากล้วยไม้มาก็ แกะ ถอดรองเท้าดูดีกว่า มันติดมาด้วยตัวหนึ่งครับ อร่อยเลยตัวเล็ก ไอตัวนั้นไปไหนแล้ววะมานี่แล้ว มันรู้พิกัด นะ จมูกไวด้วยเดินมาที่เท้าแล้ว กระดึบกระดึบ ไปหนีลงตีนเหม็นท่า
เอาถุงเท้าไว้ไกลๆ เดี๋ยวมันก็ตายเอง
อะไรนะ ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงครับกับการที่ฝนตกตอนนี้ก็เวลา 5 โมงเย็น เดี๋ยว ดูสถานการณ์ภายนอกก่อน อุ้ยเจอคนกำลังเข้ามากางเต็นท์กันอยู่ครับ ผมว่าน้ำแม่งท่วมว่ะ แม่งเปียกแล้วเนี่ย คืนนี้จะรอดเปล่าวะ ลงทุนกางร่ม กางเต็นท์กางไฟชีตเมียนใหญ่ด้วย ต้องไปหาซื้อพันนั้นมาใช้บ้างละ เราใช้แต่ผ้าใบไอ้ฟ้าขาวเนี่ย กันได้ระดับหนึ่งครับ
ครับตอนนี้ก็เราลงมาจุดชมวิวตรงน้ำตกเหวสุวัตถ้าขึ้นทางฝั่งปราจีนมันจะใกล้กว่า ก็ลองดูน้ำตกเหวสุวัตน้ำเยอะ แล้วก็ตอนตกลงมาลมแรงมาก วิ่งวิ่งวิ่งลงไป <laughs> ลงไป
คุณลงไปดิ น้ำแรงมาก เหมือนฝนตกเลย
บริเวณน้ำตกเหวนรกครับ ไอ้น้ำเยอะมากเลยครับ